สวัสดีครับน้านักตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็มีเวลาว่างนิดหน่อยครับผม ก็จะพาน้ามาผสมเหยื่อ ทำรำบ่มกันครับผมวันนี้ว่าง ก็ส่วนผสมก็จะมี แยมโรลผลไม้รวมครับผม ผมใช้1ถุงเลยครับผม แล้วก็มะขวิด สูตร1ครับของลุงดอนครับผมใช้1ถุงเหมือนกันครับ แล้วก็ขนมปังขาว1ถุงเหมือนกันครับผม แล้วก็รำอ่อนครับรำอ่อนหรือรำสดครับผมใช้ทั้งหมด2ถุงครับ วันนี้ว่างครับก็เลยมาผสมเหยื่อให้นานาได้รับชมครับผมสูตรนี้เป็นสูตรปลาเกล็ดครับผม หมายธรรมชาติหมายคลองธรรมชาติครับผม ก็ผมจะทำรำบ่มไว้ตกอาทิตย์หน้าครับผมส่วนอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปออกหมายที่ไหนครับผมติดธุระครับผม ก็เลยว่างก็เลยทำรำบ่ม ไว้ครับไว้ตก วันอาทิตย์หน้าครับผม โอเคครับคลุกเคล้าเข้ากันครับผม โอเคครับนะตอนนี้ก็ได้คลุกเคล้าเข้ากันแล้วครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม ทั้งหมดก็น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 กิโลครับผม ผมผสมเยอะหน่อยครับเพราะว่าผมออกหมายแต่ละทีผมใช้ เบ็ดทั้งหมด6คันครับผม ก็ถ้าเกิดนานะท่านใดใช้เบ็ดไม่เยอะก็ ใส่รำแค่ถุงเดียวก็ได้ครับผม หรือไม่ใส่ ขนมปังขาวก็ได้ครับ ใส่เป็นไผ่เขียวก็ได้ครับผม ก็ดัดแปลงได้ครับ สูตรเหยื่อตกปลาแต่ละสูตรไม่มีตายตัวครับนะ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะไปตกที่ไหนครับผม เพราะปลาแต่ละที่ก็กินเหยื่อไม่เหมือนกันครับผม ส่วนเหยื่อสูตรนี้ผมจะผสม ทิ้งไว้ประมาณ1อาทิตย์ครับผม ผมว่าจะไปออกหมายแถวคลองรังสิตครับ ใกล้ๆบ้านครับผม หมายใกล้บ้าน เพราะช่วงนี้คลองรังสิตก็ ปลานิลกำลังเข้าครับผม แต่เสียดายครับอาทิตย์นี้ไม่ได้ออกหมายครับผม เอาไว้เป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับผม ก็เลยมาทำรำบ่มไว้ครับผม เอาไว้ออกหมายอาทิตย์หน้าครับ โอเคครับผม สูตรนี้ก็เป็นสูตรปลาเก็ตครับผม ปลานิลปลาตะเพียนปลากระมัง สูตรหมายธรรมชาติครับ ท่านนะท่านใดจะทดลองไปใช้ก่อนก็ได้นะครับผม หมักทิ้งไว้สัก2หรือ3วันครับผม ก็ใช้ได้แล้วครับผม ส่วนตัวผมหมักไว้ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถุงเหมือนเดิมครับนะ ก็ผมก็บ่มทิ้งไว้ใส่ถุงไว้งี้ครับผม ทิ้งไว้สัก1อาทิตย์ครับ หรือนะท่านใดว่างก็ ผสมทิ้งไว้บ่มทิ้งไว้ 2-3 วันก็ใช้ได้แล้วครับผมสูตรนี้ หรือไม่สะดวกก็ไปผสมหน้าหมายได้ครับ ถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมหน่อยก็สัก3วันครับผม3วัน 3วันขึ้นครับ ก็3วัน4วัน5วันอาทิตย์หนึ่งครับผม ปลาได้เข้ากิน เร็วขึ้นครับ โอเคครับ นะฮะนานาชอบคลิปนี้ ผมก็ฝากกดติดตามช่องนกหมายปลาคลองด้วยนะครับผม ก็1คนติดตามจะได้มี1กำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม ก็กดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับนะ โอเคครับประมาณนี้ครับผม ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าผมใช้คันเบ็ดทั้งหมด6คันก็ต้องผสมเยอะหน่อย ทั้งหมดนี้น่าจะอยู่ประมาณ4กิโลครับผม โอเคครับเอาลมออกให้หมดครับผม ก็บ่มทิ้งไว้1อาทิตย์ครับสำหรับผมนะครับ ประมาณนี้ครับนะ ตกได้ทั้งวันครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ผมก็ฝากกดติดตามช่องนกหมายปลาคลองด้วยนะครับผม1คนติดตามคือ1กำลังใจครับผมผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผมโอเคครับ EP หน้าก็มาติดตามไปด้วยกันครับผมว่าเหยื่อสูตรนี้ผมจะได้ตัวได้แต้มไหม จะหมานไหมและได้ปลาอะไรบ้างครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ขอบคุณครับที่รับชมครับผม